โอเค อ่าตอนนี้นะครับก็อยู่กับ FUJIFILM GFX ห้าสิบ เอส สอง นะครับ ก็ถือว่าเป็น Medium Format ตัวใหม่ของ FUJIFILM ที่ทำราคาออกมาได้เข้าถึง Medium Format ได้ง่ายมาก ๆ เลย ความเป็น Medium Format นะครับก็จะดีกว่า Full Frame ในเรื่องของ Dynamic Range เรื่องของ Noise นะครับ แล้วก็เรื่องของ Pixel ด้วยก็คือ Resolution ตัวนี้เนี่ยให้มาถึง ห้าสิบเอ็ดจุดสี่ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักที่เบาเบามากๆ เก้าร้อย กรัมเพียงเท่านั้น มากับเลนส์ตัวใหม่นะครับก็คือเลนส์ Fujinon สามห้าเจ็ดสิบ นะครับที่มี f เนี่ยอยู่ที่ สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดหก ถ้าเกิดเทียบเป็น Full Frame เนี่ยก็จะประมาณ ยี่สิบแปดถึงห้าสิบห้า นะครับ ถือว่าทำได้ดีมากเลย แล้วก็น้ำหนักเบามากๆ น้ำหนักเนี่ยเพียงแค่ สามร้อยเก้าสิบ กรัม แล้วก็พอเราปิดเลนส์แบบนี้นะครับ เลนส์เนี่ยจะมีระยะที่สั้นมากๆทำให้การพกพาสะดวกมาก ทั้งเซตนี้เนี่ยก็คือน้ำหนักประมาณโลนิดๆ ก็จะเป็นการฉีกกฎเดิมๆนะครับที่ Medium Format จะใช้ในการถ่ายในสตูดิโอเท่านั้น เราสามารถเอาเจ้าตัวนี้ออกไปถ่ายข้างนอกได้ เดี๋ยววันนี้แพนมาทดสอบประสิทธิภาพให้ดูครับว่าการถ่ายในสตูดิโอแล้วก็การไปถ่ายข้างนอกเนี่ย GFX ห้าสิบ เอส สอง จะทำได้ดีขนาดไหน เดี๋ยวแพนแบไต๋ให้ดูครับ ในรุ่นใหม่รุ่นนี้นะครับก็จะมีการเปลี่ยน processor เป็น X Processor สี่ ซึ่งทาง Fuji เนี่ยเขาบอกว่าการพัฒนาเนี่ยทำให้การโฟกัส Face กับ Eye Detection เนี่ยทำได้ฉลาดมากขึ้น แล้วก็มีการสั่น ห้า แกนนะครับที่การสั่นได้ถึง หกจุดห้า stop เลย ถ้าเกิดเราเอาไปถ่าย handheld ไปถ่าย outdoor เนี่ยก็น่าจะทำประสิทธิภาพได้ดีมากๆ เพราะว่าเราสามารถทำการลด speed ลงมาเพื่อชดเชยกับแสงที่มันน้อยได้ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่แพนเห็นนะครับก็คือจะมีโหมดที่เรียกว่า multi pixel นะครับเป็นการถ่ายแบบเขาจะ shift sensor นะครับแล้วก็สามารถถ่ายได้ถึง สองร้อย ล้านพิกเซล แต่ว่าอันนี้แพนก็รู้สึกว่ามันไม่เหมาะกับการถ่ายคนครับเพราะว่าระยะห่างของการถ่ายแต่ละช็อตเนี่ยมันประมาณ หนึ่ง วิแพนคิดว่าเหมาะกับการถ่ายแบบ interior หรือถ่ายแบบสถาปัตยกรรมมากกว่า แล้วก็ด้วยความที่เป็น Medium Format นะครับ ไฟล์หนึ่งไฟล์เนี่ยใหญ่ถึง หนึ่งร้อย เมกเลย เพราะฉะนั้นตอนที่เราถ่ายมาเนี่ยการ์ดเนี่ยไม่สามารถเขียนข้อมูลได้ทันครับ เราสามารถถ่ายได้เร็วสุดเนี่ยเพียงแค่ สาม รูปต่อวินาทีเท่านั้น
พี่แพน
โอเคตอนนี้ก็
อ้าว
เราไม่นัดกันก่อนนะ ห้าสี่ พูดดิ
พี่แพน โห พี่แพนฟ้าอย่างมืดเลยจะถ่ายได้เหรอ
ถ่ายได้ดิ เมื่อกี้เราลองถ่ายมาแล้วภาพก็โอเคอยู่นะ
อุ้ย ผิวซีดดี
มันเป็นฟิล์ม simulation ของฟูจิ
อ่าเหมือนโทนญี่ปุ่น
อ่ะตอนนี้ก็ ใช่ ตอนนี้ออกมาถ่าย outdoor นะครับ มาลองทดสอบประสิทธิภาพของกล้องตัวนี้กัน ตอนนี้เนี่ยฟ้าค่อนข้างทะมึนเพราะว่าฝนจะตก แต่ว่าเดี๋ยวแพนลองถ่ายรูปน้องนาวนะครับ แล้วก็มาลองแต่งภาพที่คอมพิวเตอร์กันว่าเฮ้ยมันสามารถดึงท้องฟ้ากลับมาได้ไหม หรือว่าเพิ่มเงาตรงไหนได้บ้าง เดี๋ยวไปดูประสิทธิภาพครับ
ไปเลย
มา อยู่ตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยเหรอ
และใน จี เอฟ เอส ห้าสิบ เอส สอง ตัวนี้นะครับ ยังมีหน้าจอ แอล อี ดี ข้างบนนะครับ ที่คอยบอกรายละเอียดการตั้งค่าของเราอันนี้ถือว่าสะดวกมากๆเลย เราสามารถเหลือบมองนะครับ แล้วก็เห็นการตั้งค่าต่างๆได้ และทางด้านซ้ายนะครับ ก็จะมี Dial นะครับ ที่คอยปรับโหมด จะเป็น Manual จะเป็น Auto หรือว่าจะเป็น ซี หนึ่งถึงหก เนี่ย เราสามารถตั้ง Custom ได้หมดเลย และตรงข้างๆนะครับ ก็จะมีปุ่มที่คอยปรับระหว่างโหมดภาพถ่ายกับโหมดวิดีโอ ซึ่งการปรับโหมดตรงนี้นะครับ การ setting เนี่ยจะแยกกัน อันนี้สะดวกมาก ถ้าเกิดใครที่ถ่ายรูปไปด้วย แล้วอยากเปลี่ยนเป็นโหมดวิดีโอแบบกระทันหันเนี่ยสามารถทำได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลย ด้านหลังนะครับก็จะมีช่องมองภาพที่เป็น อี วี เอฟ ความละเอียดเนี่ยสูงมากๆนะครับ สามจุดหกเก้า ล้านพิกเซล มีอัตราการคูณเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด ส่วนหน้าจอนะครับเป็น แอล ซี ดี แบบสามารถเปิดได้ สอง แกน แกนนี้นะครับ แล้วก็แกนข้างบนด้วย อันนี้ก็ใช้งานได้สะดวกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ่ายข้างนอกหรือว่าสตูดิโอ มีความละเอียดอยู่ที่ สองจุดสามหก ล้าน แล้วก็เป็นทัชสกรีนด้วยครับ นอกจากนั้นนะครับ ช่องใส่ เอส ดี card ที่อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับ ใส่ได้ สอง ช่องรองรับ ยู เอช เอส สอง ครับ และใน จี เอฟ เอ็กซ์ ห้าสิบ เอส สอง ตัวนี้นะครับ ก็จะมีฟิล์ม simulation ใหม่นะครับ ที่ชื่อว่า Nostalgic Negative นะครับ ก็ถือว่าเป็นฟิล์ม simulation ที่แบบให้ความเป็นฟิล์มมากๆ จะอมเหลืองนิดนึงนะครับ คือส่วนตัวเนี่ยแพนชอบอยู่สองอันนะครับ ก็คือ Eterna กับ Nostalgic ตัวเนี้ย และฟิล์ม simulation Nostalgic Negative เนี่ยนะครับ ก็จะเหมือนกับกล้องตัวรุ่นพี่นะครับ อย่างใน จี เอฟ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เอส นั่นเองครับ ก็ใน ห้าสิบ เอส สอง ตัวนี้นะครับ ยังเป็นระบบโฟกัสแบบเดิมอยู่ ก็คือยังเป็น Contrast Detect เอ เอฟ นะครับ ยังไม่ได้โฟกัสเร็วเท่าระบบ Phase Detect เอ เอฟ เหมือนใน จี เอฟ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เอส นะครับ แล้วก็สำหรับการถ่ายวิดีโอนะครับ Maximum เนี่ยได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ เฟรม แล้วก็สำหรับการชาร์จ หนึ่ง ครั้งจะถ่ายได้อยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบ รูปครับ
อืม
มา มาถ่ายกันดีกว่า
มา
เอาตรงนี้ ไม่ไม่ไม่พี่ถ่าย
อ๋อโอเค โอเค
โอเค เอาตรงนี้ก็ได้ เอาละครับ ตอนนี้ก็อยู่ในโปรแกรม Adobe Lightroom เวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ ย้ำว่าต้องเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะ อาจจะใหม่หน่อย เพราะว่า จี เอฟ เอ็กซ์ นี่ก็เป็นกล้องที่ค่อนข้างใหม่นะครับ นี่แพนถ่ายมาเป็น สอง format นะ ก็คือ JPEG แล้วก็ RAW นะครับ JPEG เนี่ยมันก็จะมีการฝังนะครับเอ่อ color profile ที่เราเลือกไว้ เช่นแพนเลือก Eterna ไว้ หรือเลือก Astria ไว้นะครับ ก็จะฝังเข้าไปเลย แต่ว่าใน RAW นะครับ ก็จะไม่มีการฝังโปรไฟล์ color พวกนั้นมา แต่ว่าเราสามารถปรับทีหลังได้นะครับ เราก็มาที่ในตรงนี้นะครับ profile ตอนนี้เลือกเป็น Adobe Color อยู่ใช่ไหมเรา browse เข้าไปนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Camera Matching นะครับ ก็จะสามารถเปลี่ยนได้หมดเลย จะเป็น Astria เป็น Classic Chrome Eterna อะไรได้หมดเลยนะครับ ตอนนี้ ไอ เอส โอ เป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ ลองมาดู noise กันหน่อยว่า เราก็มาดูสวนมืดๆนะครับ ก็จะเห็นว่ามี grain ให้เห็นบ้าง แต่ว่าไม่ได้แย่นะ ไม่ได้แย่เลยนะครับ เรามาดูอีกเฟสหนึ่งนะครับ ที่แพนทำการถ่ายโดยการลด ไอ เอส โอ ลงมานิดหนึ่งนะครับ อ่าลดลงมาครึ่งหนึ่งไม่นิดแล้วกัน ลดลงมาเหลือ หกร้อยสี่สิบ นะครับ ก็ grain ก็จะน้อยลงนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับเราถ่ายแบบใช้ไฟต่อเนื่องนะ มันก็จะต้องดัน ไอ เอส โอ ขึ้นมาสูงหน่อย เพราะว่าไฟไม่แรงพอนั่นเองนะครับ แต่ว่าคุณภาพไฟล์ที่ได้เนี่ยถือว่าดีมากๆเลย เพราะว่าอันนี้แพนถ่ายมา speed อยู่ที่ หนึ่งต่อห้าสิบ นะครับ กันสั่นเนี่ยทำได้ดีเลย ตาน้องนาวนะครับ ผมจมูกปากอะไรยังคมกริบอยู่เลยนะครับ รูปนี้นะครับก็แต่ตอนนี้แพนเลือกเป็นการ edit ในไฟล์ RAW นะครับ ก็จะ edit ได้มากกว่าไฟล์ JPEG นะ เรามาลองทำเป็น High Dynamic Range ดูนะฮะเนี่ยประมาณนี้นะฮะ โอเค แล้วก็หน้าน้องนาวจะดูหมองไปหน่อยนะครับ แล้วก็มา Color นะครับ แล้วก็ดึงสีผิวขึ้นนิดนึงนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็ Dynamic Range เก็บได้ค่อนข้างดีเนี่ย เสาอากาศตรงนี้ก็กลับมานะครับ แต่ว่านี่ดูง่ายๆ คือใน JPEG นี่คือหายไปเลยนะ เห็นไหม ข้างๆเนี่ยที่มีเสาอากาศตรงนี้ อันนี้ก็คือยังอยู่นะฮะ แพนว่า Dynamic Range ถือว่าทำได้ดีนะครับ เก็บได้ เอาจริงๆ Feeling ไม่ได้ต่างกับ Full Frame มาก แต่ว่าก็น่าจะดีกว่านิดนึงนะครับ ด้วยความเป็น Medium Format นะ แต่ว่าสิ่งที่ดีมากๆคือนี่ครับ Resolution นะครับ ตอนนี้ซูมแบบ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นทุกอย่างนะครับ ขนตาขนคิ้วชัดเจนมาก คมกริบเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ถ่ายเป็น speed หนึ่งต่อห้าสิบ ด้วยนะ ประทับใจมากๆ เพราะว่าปกติแล้วการจะถ่ายให้ได้คมชัดแบบนี้นะครับ จะต้องถ่ายอยู่ประมาณสักหนึ่งต่อร้อยกำลังดีนะครับสำหรับ FUJIFILM GFX ห้าสิบ เอส สอง ตัวนี้เนี่ยมีราคาเฉพาะ body อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ และถ้าเกิดพร้อมเลนส์ จี เอฟ สามสิบห้า เจ็ดสิบ F เนี่ยเป็น สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดหก ดับเบิลยู อาร์ นะครับ ราคาพร้อมกล้องแล้วก็เลนส์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่กำลังมองหากล้องที่ไว้ถ่ายในสตูดิโอเนี่ยแพนว่าตัวนี้ก็ค่อนข้างเหมาะนะ เพราะว่าในปัจจุบันนะครับถ้าเกิดเราหากล้อง Full Frame ที่มีพิกเซลประมาณ ห้าสิบ ล้านเนี่ยก็ราคาประมาณแสนกว่าบาทเหมือนกัน และ GFX ห้าสิบ เอส สอง ตัวนี้เนี่ยก็ทำมาน้ำหนักค่อนข้างเบา คือมันก็ไม่ได้เบาแบบเบาหวิวขนาดนั้น แต่ว่าก็เบาพอที่สามารถไปถ่าย outdoor ได้ นอกจากเราจะใช้ในสตูดิโอเราก็ยังสามารถพกพาไปเที่ยวได้ อันนี้แพนว่าก็เป็นแนวทางที่ดีเหมือนกันครับ
คุณผู้ชมนี่คือแบไต๋ ไอ ที คิว ซีซั่นสอง คุณผู้ชมครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ กด See First หรือ Subscribe ติดตามแบไต๋ เราจะมีเรื่องดีๆแบบนี้มาให้คุณเสมอแหละครับ ชอบช่วยแชร์ด้วยนะครับ